พร้อมไหมครับ พร้อมไหมครับ ต้องแบบนี้นะครับ สาธิตเรานะครับ สาธิตพิบูลบำเพ็ญนะครับ ต้อง นะเต็มที่ นะครับดูจารย์ป๋อนะครับ เราทีมเดือดเพราะฉะนั้นแล้วเราต้องเดือด แต่การเดือดต้องมีสตินะครับ ต้องมีสตินะ มีสติมีสติคืออะไรทุกคนทราบ นะครับเนาะ อย่าเป็นไรแพ้ไม่เป็นไรทุกคนไม่ชนะทุกวันหรอก เราเรียนรู้เรื่องของการแพ้ชนะ ชนะก็ดีแพ้ไม่เป็นไรแพ้กลับมาเรามาวิเคราะห์เพราะอะไรเราถึงแพ้ ซ้อมน้อย หรือว่าไม่มีระเบียบวินัยในการซ้อม เพราะนั้นแล้วสิ่งต่างๆเหล่านี้มันคือการเรียนรู้ เรียนรู้แล้วเราก็รับรู้ ว่าเพราะอะไร พัฒนาตนเอง สักวันหนึ่งเราก็ประสบความสำเร็จ ผมเชื่อมั่นในสิ่งนี้ เชื่อมั่นในนักเรียนสาธิตทุกคนว่าเราเป็นคนที่มีคุณภาพที่ดีที่สุดในชลบุรี และจะดีต่อไปนะสำหรับประเทศชาติและอนาคตของพวกเราด้วย นะครับ ขอให้เรามุ่งมั่นตั้งใจไม่ย่อท้อ ไม่ว่าอะไรจะเกิดเราก็ต้องสู้ เดือดไปพร้อมกัน ผมก็จะเดือดด้วย เดือดอย่างรอบคอบเดือดอย่างมีสติ มุ่งมั่นตั้งใจในสิ่งที่เราจะทำเป้าหมายเรามีอะไรเราก็ทำให้ได้ นะครับทำให้ได้ในสิ่งที่เราคิดเราหวัง นะครับก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จนะครับ เดี๋ยวมีเวลาถ้าผมมีเวลาผมจะไปหา ไปเชียร์ทุกคนแน่นอนนะครับ ผมไม่ทิ้งลูกๆอยู่ตรงหน้านี้หรอก นะครับถ้าผมมีเวลาผมไปแน่นะครับจริงๆเชียร์ค่ายกับทุกคนนะครับก็ขอให้กำลังใจทุกคนแล้วก็สู้ให้ดีที่สุดนะครับ เพื่อโรงเรียนเราเพื่อจังหวัดชลบุรีนะครับเพื่อผู้ปกครองพ่อแม่เพื่ออาจารย์ผอโค้ช นะครับสู้ไม่สู้ครับ สู้ครับ สู้ไม่สู้ครับ สู้ครับโอเคโชคดีนะครับ แล้วก็ให้ประสบความสำเร็จตามเป้าหมายของเราโชคดีครับแล้วเจอกันนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับผู้ปกครองด้วยครับ